มาแล้วจ้า ฝน มาพร้อมกับลมเลยนะคะ ลมแรง ลมแรงมากเลยท้องฟ้าดู มาพร้อมกับลม บรรยากาศบ่าย เย็น ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะคะ ครึ้มตั้งแต่บ่ายแล้ว แต่เมื่อเช้าก็ยังมีแดดอยู่นะคะ ตอนบ่ายก็เริ่ม มืดมืดครึ้มครึ้ม ตอนนี้5 โมงก็เริ่มที่จะตก มาพร้อมลมเลยจ้า พายุเข้านะคะ ช่วงนี้ ก็จะมีฝนเกือบทุกวันเลย ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยนะคะ นี่ก็หลานหลับอยู่ อยู่บ้าน ลูกชายนะคะ ดูหลานอยู่ ตกแล้ว มาแล้วจ้า เย็นชุ่มฉ่ำ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้ว ฝนจะตก อีกกี่วันก็ไม่รู้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จ้า บนถนนนะคะอยู่ใกล้ถนน รถก็จะวิ่งไปวิ่งมาตลอด ตกเยอะแล้วนะคะ ตกแล้ว ตกเยอะแล้วจ้านะคะละอองฝน ว้าว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วละออง นี่จ้าบรรยากาศ เชื่อว่าบ้านเพื่อนก็คงตกกันนะคะ ตกทั่วประเทศเลย จ้า จ้าสปอร์ต้องขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะฝนสาดนะจ้า สวัสดีค่ะ